สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกับแอดยีน ชาแนลนะคะ เช่นเก่าเช่นเดิมจ้า กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ ก่อนจะไปรับชมแนวทางนะคะ ก็ฟังกันคำเตือนสักนิดนะคะ คำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดรับชมด้วยความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ ก็ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยนะคะ กับแนวทางฮานอยสามนอยนะคะ ฮานอยสามนอยนะคะ ในงวดประจำวันที่ สิบสาม เดือนหก ปี หกสี่ นะคะ ก็มาสรุปวันที่ สิบสาม กันก่อนเนาะ ที่จะไปรับก่อนที่จะไปรับชมวันที่ สิบสี่ นะคะ เม็ดเดียวเม็ดเดียวก็ไม่มาจ้ะพี่น้องจ้าวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ วันนี้แอดยินแอดยีนเลือกผิดตัวจ้ะพี่น้องจ้าวัดใจตัวเองจริงๆนะคะ วันนี้ วัดใจกับตัวเองจริงๆจ้าเม็ดเดียววันนี้ หลุดจุดปุดเลยจ้ะพี่น้องจ้าตัววิ่งก็ไม่มานะคะ ตัวรูดก็ไม่มาเลย ไม่มาเลยสักเม็ดนะคะ วันนี้ ก็สูตร สูตรหนึ่งเม็ดเดียวก็ให้ตัวเดียวเนาะสำหรับสูตรวัดใจก็ให้สองตัวนะคะ เมื่อวานเมื่อวานให้สูตรวัดใจไป หกกับสองนะคะ สองมาเต็มๆจ้ะวันนี้แอดยีนเลือกผิดจริงๆจ้ะพี่น้องจ้าก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยเนาะ ก็ยินดีกับทุกท่านที่เลือกสองไปนะคะ เมื่อวานสำหรับสูตรวัดใจที่ท่านใดได้รับชมเนาะ สูตรวัดใจสำหรับท่านไหนที่ได้รับชมก็จะเห็นนะคะสองตัวเด่นนะคะหกกับสอง นี่นะคะ สูตรวัดใจเนาะให้หกกับสอง สองไม่มาเลยนะคะหกไม่มานะคะ ขอโทษขออภัยจ้ะพี่น้องจ๋า หกไม่มาเลยจริงๆนะคะ วันนี้ เมื่อวานเนาะ ไม่มาเลยมาสองเต็มๆเลยจ้ะใครรูดสองนี่เด้งๆนะคะ เมื่อวานก็ยินดีด้วยนะคะ ก็สำหรับท่านไหนที่เลือกหกตามแอดยีนเมื่อวานเม็ดเดียว ขอโทษขออภัยจริงๆนะคะ ก็ รอลุ้นต่อวันที่สิบสี่เนาะ ต้องเป็นของเราบ้างเลยพี่น้อง มีเข้าก็ต้องมีหลุด มีหลุดก็ต้องมีเข้าจ้ะพี่น้องจ๋าต้องเป็นของเราสักวัน วันที่สิบสี่ วันที่สิบสี่ขอเอาคืนเนาะ ก็สำหรับเม็ดเดียวเขาก็มาหลายวันแล้วนะคะ เม็ดเดียวก็มาหลายวันอยู่นะคะ ก็ วันที่สิบสามก็จุดปุ๊ดเลยนะจ๊ะ วันนี้ก็สงสัยอยากพักผ่อน สงสัยพอดีวันอาทิตย์ก็เลยเหนื่อยเนาะ สงสัยพัก สงสัยนอนเพลินจ้ะพี่น้องจ๋า เมื่อวานหกไม่มาเลยนะคะ นอนเพลินไปหน่อยหกไม่มาเลยไม่เป็นไรนะจ๊ะ วันที่สิบสี่ แก้มือใหม่จะพี่น้องจ๋า วันนี้เอา วันนี้เอาคืนเนาะ วันนี้ต้องปังนะจ๊ะ เม็ดเดียวต้องปังนะจ๊ะ ก็ขอให้มา ขอให้โดนรอบแรกเลยนะจ๊ะ วันที่สิบสี่เดือนหกปีหกสี่นะคะ กับแนวทางนะคะ ฮานอยนะคะ ก็ยังเป็นสามนอยเหมือนเดิมจ้ะ สูตรหนึ่งเม็ดเดียวนะคะ เม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มานะคะ มาตัวรูดนะจ๊ะพี่น้องจ๋ามารอบพิเศษหรือว่าปกติก็ได้นะจ๊ะ ก็สำหรับแนวทางในตารางก็วางให้เหมือนเดิมนะจ๊ะ ลุ้นได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็ลุ้นได้เช่นเดียวกันจ้ะพี่น้องจ๋า ก็จะมีแปดหนึ่งนะจ๊ะ หกเจ็ด เก้าห้านะคะ แล้วก็สี่ศูนย์นะคะ ก็ในตารางก็ชอบคู่ ชอบคู่นี้กับคู่นี้นะคะ สำหรับแอดยีเนาะดีไม่ดีคู่นี้ก็อาจจะมาเด้อนี่ เงียบไปสักพักแล้วนะคะ ลุ้นได้ทุกคู่นะคะ หรือใครจะไปจับวินเองก็ได้นะคะ สามตัว สองตัว กินว่าได้เลยนะ สำหรับตัวเด่นวันนี้ก็จะยกมาแค่ตัวเดียวนะคะ ตัวเดียวแข็งๆจ้ะพี่น้องจ๋า ตัวเดียวแข็งๆ ก็วิ่งได้รูดได้นะคะ ให้เม็ดเดียว ให้เม็ดเดียววิ่งได้รูดได้นะจ๊ะ ก็สำหรับท่านไหนที่ชื่นชอบก็เตรียมแคปหน้าจอหรือว่าจดใส่กระดาษได้นะคะ สำหรับท่านไหนที่ไม่ชื่นชอบก็กดเลื่อนผ่านได้เลยนะคะ ก็ ยังชอบอยู่นะคะ จวดจวดจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับแอดยีนเนาะ ก็ มีเข้าได้ก็ต้องมีหลุด มีหลุดก็ต้องมีเข้าจ้ะพี่น้องจ๋า ก็แนวทางก็มีขึ้นมีลงนะคะ แนวทางก็มีขึ้นมีลงนะจ๊ะ มีเข้ามีหลุดได้ทุกสูตรทุกแนวทางเช่นเดียวกันนะคะ แอดยีนก็ไม่ได้ confirm ว่าแอดยีนจะแม่นทุกวันเด้อพี่น้องเด้อ เข้าได้ก็หลุดได้เหมือนกันนะคะ ก็ถ้าเราชอบเราค่อยตามนะจ๊ะ ถ้าตรงกับใจเราเนาะ ถ้าไม่ใช่ก็ผ่านไปก่อนนะคะ ก่อน ในใจยังรักเดียวใจเดียวอยู่ตอนนี้ ยังชอบอยู่นะคะ คู่ที่ชอบนะคะ คู่ที่ชอบก็จะมีนี่นะคะ นี่ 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 ชอบหมดเลย ก็ตัวที่เน้นก็ พี่น้อง เอฟ ซี ก็น่าจะรู้เนาะ ตัวที่แอดยีนเน้นนี่ไม่ค่อยจะมานะจ๊ะ ตัวที่ไม่ได้เน้นนี่เป๊ะเลยนะจ๊ะ เหลือไม่กี่คู่นะคะ คู่ที่เน้นก็ไม่ใช่ว่าจะมาทุกคู่นะจ๊ะพี่น้องจ๋า คู่ที่ไม่ได้เน้นนี่มีสิทธิ์มาทุกคู่นะจ๊ะ ก็สำหรับเม็ดเดียวก็เน้นวิ่งเน้นรูดนะจ๊ะ ท่านไหนชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้นะจ๊ะ เม็ดเดียวแข็งๆก็ขอให้มาขอให้โดนนะคะพรุ่งนี้ พิเศษปกติ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ เน้นๆสามนอยนะคะ เน้นๆสามนอยนะจ๊ะ หรือว่าใครจะไปชม เฉพาะกิจก็ได้นะคะ ก็แล้วแต่ท่านใดจะชื่นชอบนะจ๊ะ ก็แคปไว้จดไว้นะคะ วันนี้ก็ สามตัวก็เกือบอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋ารอบ วี ไอ พี เนาะ อืม แคปไว้นะจ๊ะ โอเคนะจ๊ะ ยีนจะให้ดูแป๊บหนึ่งเนาะ โค้งสุดท้ายนะคะ นี่เนาะ แนวทางมาหนึ่ง หนึ่งเก้าสามจ้ะพี่น้องจ๋า ขาดแคลนตัวหนึ่งอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าสำหรับสามตัวนะคะ สามตัวยีนให้ห้าคู่เนาะ ห้าคู่ เน้นชอบสามคู่นะคะ มา มาหนึ่งเก้าสามเนาะ อันนี้ยีนให้สามเก้าหกพี่น้องจ๋า เสียดายมากๆเลย ก็ตามลุ้นต่อนะจ๊ะ ในงวดวันที่สิบสี่เนาะ รอลุ้นต่อวันที่สิบสี่กันนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ท่านใดชื่นชอบก็แคปไว้จดไว้กันเลยนะคะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ เอฟ ซี ใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนของคลิปต่อๆไปนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ